สวัสดีครับ ตามที่ผมเคยทำคลิป บรรยาย ในเรื่องพระสมเด็จ วัดเกศชโย พิมพ์นิยมเจ็ดชั้น ก็มีผู้ติดตามเข้ามารับชม มีจำนวนมากทีเดียว อย่างคาดไม่ถึง หลังจากคลิปนั้นได้ออกไป ผมได้มาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พระ พิมพ์นิยม เจ็ดชั้น วัดเกศชโยนั้น เกิด ข้อสงสัยในใจขึ้นมาว่า มีแม่พิมพ์ตัวเดียวหรือไม่ แต่ตามที่ได้เล่นหากันมา ในบรรดานักสะสมและเซียนเก่าๆนั้น ถือว่า พระสมเด็จเกศชโย พิมพ์นิยมเจ็ดชั้นนั้น มีแม่พิมพ์ตัวเดียวเท่านั้น วันนี้ผมมีหลักฐาน ที่พอที่จะน่าเชื่อถือได้ว่าการที่เราเชื่อกันว่า พระสมเด็จ เกศชโย พิมพ์นิยมเจ็ดชั้นนั้น มีแม่พิมพ์ เพียงตัวเดียวเท่านั้น น่าจะ ไม่ถูกต้อง หรืออย่างไร ก็ขอนำ รายละเอียดที่จะเสนอให้ท่าน รับฟัง เพื่อจะเป็นข้อพิจารณา ว่า จะมีแม่พิมพ์อีกตัวหนึ่งหรือไม่ จากหลักฐานดังต่อไปนี้ หัวข้อเรื่องวันนี้ก็คือบทสรุปพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม น่าจะเป็นตอนที่สอง ต่อจากตอนที่แล้วซึ่งทำมานานพอสมควร ซึ่งจะชี้ให้ท่านเห็นว่า น่าจะมีแม่พิมพ์เกินกว่าหนึ่ง จากหนังสือพระสมเด็จวัดเกศไชโย ที่น่าเชื่อถือได้นั้น ได้ลงภาพ บกเป็น ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ผู้สถาปนาพระสมเด็จ สามวัดด้วยกันคือพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จวัดเกศไชโยและพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ที่เรา เชื่อกัน มาโดยตลอดตั้งแต่ โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน ว่าพระสามวัดนี้เป็นวัดที่ท่านเจ้าประคุณ เป็นผู้สถาปนาขึ้นอย่างแน่นอน หนังสือพระสมเด็จวัดเกศไชโยผมไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่ดูจากภาพ ซึ่งขออนุญาตนำมาจาก โซเชียลมีเดีย ชี้ให้เห็นถึงตำหนิของ พระ พิมพ์ ผมขอเรียกว่าเป็นพระพิมพ์ที่หนึ่ง ซึ่งนิยมเล่นหากันมา ตั้งแต่ โบราณกาลแล้ว นะครับ ในภาพอาจจะเห็นไม่ชัดเจน ผมก็ขอนำ การชี้เอกลักษณ์ของ พระพิมพ์นี้ เป็นคนละองค์กันนะครับ กับคุณพระคุ้มครองนะครับองค์แรกคือคุณพระคุ้มครอง องค์ที่สองนี้เป็นคนละองค์กัน แต่น่าจะเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน เนื่องจากมีความเหมือนกันทุกประการ เหมือนคู่แฝด ก็ได้ชี้ตำหนิไว้หลายจุดตามที่ผมได้บรรยายไปแล้วในคลิป หากท่านสนใจขอให้กลับไปเปิดคลิปเดิมที่ผมทำไว้ บอกรายละเอียดค่อนข้างมาก เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ ที่เห็นชัดเจน ก็คือ พระกัน ข้างขวา ขององค์พระ จะมี ลักษณะแตกต่างกับพระกันด้านซ้ายขององค์พระอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็จะมี ปลายพระกันค่อนข้างแหลม ย้อยลงมานะฮะก็อยากจะให้ท่านดู นะจากภาพเล็กเนี่ยนะฮะ ว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันแน่นอน จากหน้าตา จากหน้าตา รวมทั้งภาพพระทั้งองค์ นะฮะ ก็เป็นพระพิมพ์เดียวกันแน่นอน อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม จากตำรา อีกตำราหนึ่ง ท่านก็จะเห็นได้ว่าพระสามองค์นี้ เป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันตามที่ผมชี้ให้เห็นถึง พระกันด้านขวา กับรูปลักษณ์ขององค์พระทั้งองค์ เป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันแน่นอน ครับ ซึ่ง พระจากแม่พิมพ์ตัวนี้ อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าเล่นหากันมานาน จนถึงปัจจุบันนี้ เราเรียกกันว่าเป็น พระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม ผมจะไม่บรรยายถึงเอกลักษณ์ต่างๆที่ได้บรรยายไปแล้วแต่อยากจะชี้ให้เห็นถึงภาพโดยรวม ของพระ พิมพ์นิยมนี้ ว่าไม่น่าจะมีแม่พิมพ์ตัวเดียว นี่เป็นพระองค์ดังนะครับ อ ของคุณ พงษ์ลีลหา ท่านก็จะเห็นได้ว่าเป็น พระ พิมพ์นิยม เช่นเดียวกับ พระหลายๆองค์ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น นะครับสังเกตจากพระกันเป็นหลัก แล้วก็รูปลักษณ์ขององค์พระ ทีนี้ ครับ มาถึงพระองค์นี้ ซึ่งผมนำภาพมาจาก เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ท่าพระจันทร์ ดอท คอม มานพสี่ ท่านจะเห็นถึงความแตกต่าง ของพระกัน นะฮะ จากแม่พิมพ์ตัวที่หนึ่งผมขอเรียกอย่างนั้นเลยนะครับ นี่แม่พิมพ์ตัวที่หนึ่งนะฮะพระกัน เหมือนกันหลายๆองค์ตามที่ผมไล่เรียงมาแล้ว แต่ท่านลองเปรียบเทียบกับภาพของ มานพสี่ ของท่าพระจันทร์ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนว่า โดยภาพโดยรวมแล้วไม่น่าจะเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน นะครับ อันนี้ผมขอให้สังเกตไว้เพียงเท่านี้นะฮะส่วนจุดอื่นๆนั้น มีความ เหมือน และความต่างกัน ซึ่งในที่นี้คงไม่ไม่ชี้เป็นจุดๆไปละครับ ขอให้ชมภาพรวมก็แล้วกันว่า ฝากท่านไปพิจารณาว่าเป็นพระ แม่พิมพ์ตัวเดียวกันหรือเปล่า องค์ต่อมาคือองค์ของป๋องนครศรี ปองปองนครศรี ก็มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ท่าพระจันทร์ ดอท คอม เหมือนกัน นะครับ ครั้งแรกผมคิดว่าเป็นพระองค์เดียวกัน เมื่อดูจากภาพโดยละเอียดแล้ว ก็เป็นพระองค์เดียวกันจริงๆนะครับ กับมานพสี่ แต่สีเพี้ยนไปเท่านั้นเอง ดูจากจุดตำหนิหลายๆจุดนั้นตรงกันนะครับเป็นพระองค์เดียวกัน แต่คนละแม่พิมพ์ องค์นี้ คุณพระคุ้มครอง ก็ น่าจะเป็นองค์เดียวกับองค์ที่ มีภาพของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จในหนังสือ คือเป็นแม่พิมพ์ เดิมดั้งเดิมก็แล้วกันผมก็เรียกว่าแม่พิมพ์ดั้งเดิมนะสังเกตจากพระกัน และภาพลักษณ์ขององค์พระ เนี่ยฮะ พระคุ้มครองเป็นพระองค์เดียวกันนะครับเป็นพระองค์เดียวกัน หาก พระของ ดับเบิลยู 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 ท่าพระจันทร์ ซึ่ง เป็นเพียงองค์เดียวที่ผมนำภาพมา ครั้งแรกนึกว่าว่าเป็นพระสององค์ แต่เมื่อมาพิจารณาโดยละเอียดแล้วเป็นพระองค์เดียวกัน ฉะนั้นก็จะเป็น หลักฐานที่ขาดน้ำหนัก หากจะสรุปลงไปเลยว่า น่าจะเป็นพระแท้อีกพิมพ์หนึ่ง แต่พอจะสรุปได้ว่าหากพระของ ดับเบิลยู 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 ท่าพระจันทร์มานพสี่ ซึ่งเป็นองค์เดียวกับปองนครศรีเป็นพระแท้แล้ว จะเกิดปัญหาอย่างที่ผม พูดทันทีว่า พระเกศสมเด็จวัดเกศชโย พิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนั้น มีมากกว่าหนึ่งพิมพ์ทรง วันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะพยายามหา หลักฐานจากภาพพระแท้ ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันกับ องค์มานพสี่ หรือองค์ปองนครศรี มานำเสนอให้ท่านทราบในตอนที่สาม เพื่อจะได้ชัดเจนกันสักทีว่า พระ ที่มีเอกลักษณ์ต่างไปจาก พิมพ์นิยมดั้งเดิมนั้น เป็นพระแท้ แต่มีแม่พิมพ์แยกออกไปอีก เกินกว่าหนึ่ง แม่พิมพ์ ครับ วันนี้ก็คงจะ ขอยุติเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ